สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะคะ ขอแสดงความยินดีกับ สมาชิกผู้กู้ยืมก็คือกลุ่มของเลี้ยงวัว ต่อยอดการเลี้ยงวัวใช่ไหมคะที่กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2568 ยื่นกู้แล้วก็ได้รับการอนุมัติไปแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็คือทางสำนักงานพัฒนาชุมชน โดยน้องป้อมนะคะวลัยลักษณ์หนูพันธ์ก็ได้ลงมาทำสัญญาเงินกู้นะคะ เพื่อจะให้สมาชิกเนี้ยได้รับเงินกู้เร็วๆนี้นะคะ ในส่วนของสัญญาเงินกู้เนี้ยจะทำกันทั้งหมด 3 ชุดนะคะ โดยให้สมาชิกทุกคนนะตรวจสอบความถูกต้อง มันจะมีในเรื่องของตัวสัญญา 1 ชุดนะคะ ในเรื่องของใบสำคัญรับเงินอีก1ฉบับนะคะ เพราะฉะนั้นให้ตรวจสอบความถูกต้องในตัวของสัญญาตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ในส่วนเนี้ย ก็จะมีการให้สมาชิกทุกคนนะคะเซ็นในเรื่องของเป็นผู้กู้นะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็วันนี้ก็มีสักขีพยานในการเซ็นสัญญานะคะ ก็คือผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีคู่สมรสนะคะ ทั้ง3คนคือผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคู่สมรสด้วยใช่ไหมคะค่ะ ในส่วนนี้ก็ให้ สมาชิกทุกคนดูแลดูความถูกต้องของสัญญาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเซ็นสัญญาตรงนี้ ในส่วนนี้นะคะ ในเรื่องของการเซ็นสัญญาแล้วเสร็จเนี้ยเราจะต้องมีการติดอากรสแตมจำนวน สัญญา1สัญญา 2,000 บาทนะติดอากรสแตม1บาท ก็คือได้รับเงิน 200,000 บาท ต้องติดอากรสแตม100 บาท แล้วก็ในตัวสำเนาอีก 5 บาทนะคะ ในส่วนนี้ เมื่อเงินเข้าบัญชีแล้วสมาชิกกลุ่มก็สามารถที่จะไปเบิกถอนเงินเพื่อจะไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์แล้ว ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอก็คือน้องป้อมนะคะ จะต้องลงพื้นที่เพื่อมาตรวจสอบ ว่าสมาชิกทั้ง3คนที่กู้ยืมนะคะ ว่าได้เอาเงินเนี้ยไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ตามโครงการที่ขอกู้หรือเปล่านะคะ ภายใน7วันนะคะ เพราะว่าหลังจากไม่ได้ซื้อภายใน7วันเนี้ยเงินส่วนนั้นก็จะต้องถูกคืนไปกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสัญญาดูก่อนนะคะว่าสัญญาเนี้ย จะต้อง ชำระทุกวันที่เท่าไหร่นะคะ ในสัญญาก็คือทุกวันที่6ของเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกวันก่อนวันที่6จะต้องมียอดเงินที่ชำระคืนให้กับกองทุน เราทำสัญญากันแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 ชุดนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เราจะต้องส่งหลักฐานให้กับจังหวัด แล้วก็ทางกลุ่มก็จะได้รับเงินในเรื่องของการกู้ยืมนะคะ เน้นย้ำในเรื่องของการนำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะคะ ก็ให้นำเงินที่ได้รับไปนะคะ ซื้อวัสดุอุปกรณ์ตามโครงการที่ขอกู้ให้แล้วเสร็จภายใน 7 วัน เดี๋ยวน้องป้อมนะคะพนากรผู้รับผิดชอบงาน ตำบลการะเกดนะคะ ก็จะลงมา ในเรื่องของการตรวจสอบว่าได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์ตามโครงการที่ขอกู้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นก็กำชับในเรื่องของการใช้เงินด้วยให้ใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ และในอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการชำระเงินกู้นะคะ ให้ชำระตามที่ในตัวสัญญาให้ไว้นะคะ คือทุกวันที่ 6 นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ก่อนวันที่ 6 นะคะ ก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะคะ ขอบคุณสมาชิกและก็คู่สมรสนะคะ ที่มาเป็นสักขีพยานอนุญาตให้กับภรรยาที่สามารถกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ